คือทุกวันนี้คนที่รู้จัก Carbonwize ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ทำอยู่ฝ่ายบริหารด้านการจัดการด้านสิ่งแวดล้อม ด้านความยั่งยืนนะคะ ในบริษัทที่เป็นบริษัทใหญ่ๆ บริษัทจดทะเบียน แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของคาร์บอน การรายงานคาร์บอน การลด carbon footprint การไปถึงเป้าหมาย Net Zero เนี่ยมันไม่ใช่แค่เฉพาะบริษัทใหญ่ มันคือบริษัทไซส์กลางไซส์เล็ก บริษัท เอส เอ็ม อี เนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะแน่นอนนะคะว่าเราก็อยากที่จะเป็นที่รู้จักมากขึ้น เรามีทีมที่เป็นทีม Expert ที่สามารถที่จะช่วยคุณได้ในการที่จะวัดคาร์บอน ในการที่จะรายงานคาร์บอน หรือว่าในการวางแผนที่จะลดคาร์บอนให้ต่ำลง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้รู้จัก Carbonwize กันเยอะๆ